สวัสดีครับสะพายกล้องท่องเมืองเลย วันนี้ผมอยู่ที่ร้านชมบัวครับ อยู่ที่บ้านนาอ้อตำบลนาอ้ออำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมบรรยากาศของร้านชมบัวกันครับ
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่รู้ใครใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจเธอเหงา เธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่
ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแถวบ้านนาอ้อตำบลนาอ้ออำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย ก็อย่าลืมมาใช้บริการที่ร้านชมบัวกันได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านชมบัวที่อนุญาตให้ช่องสะพายกล้องช่องเลยได้มาถ่ายทำครับ